บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ล่าสุดสิ้นเดือนเมษายนสองห้าหกแปดมีห้าข้อนี้ถูกตัดเงิน หนึ่งพันห้าสิบ บาทดูก่อนพลาดเสียเงิน สิ้นเดือนเมษายนสองห้าหกแปดนี้นะครับจะมีการตัดเงิน หนึ่งพันห้าสิบ บาทเงินนี้ตัดจริงๆนะครับหากคุณมีห้าข้อนี้ก็จะถูกตัดเงินครับดังนั้นเนี่ยถ้าไม่อยากโดนตัดเงินดูห้าข้อนี้ให้ครบนะครับแล้วก็ ทำอย่าไปมีในห้าข้อนี้ แล้วคุณจะไม่โดนตัดเงินอย่างแน่นอนครับ โอเค มาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งข้อแรกครับคือ เงินค่าซื้อสินค้าเนี่ยจะมีการตัดนะครับเงินนี้เนี่ยเข้าตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนละ ก็จะมีการตัดครับในสิ้นเดือนเมษายนก็คือวันที่สามสิบเมษายนสองห้าหกแปดนั่นเองครับจะตัดเนี่ยในเวลาห้าทุ่ม ของวันที่สามสิบเมษายนหกแปด จะทำการตัดเงินที่เหลือออกไปหมดเลยครับไม่ว่าคุณจะเหลือเงินซื้อสินค้าเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็คือเงินสามร้อยนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีเงินสามร้อยเหลือเท่าไหร่นะครับบางคนอาจจะเหลือห้าบาทสิบบาท ยี่สิบบาทร้อยหนึ่งนะ ทุกยอดจะถูกตัดออกหมดในวันที่สามสิบเมษายนในเวลาห้าทุ่ม ดังนั้นตรงนี้ครับ ก็ไปใช้กันให้หมด อาจจะเหลืออยู่ สิบยี่สิบ บาทเนี่ยก็ นำไปซื้อของที่ในราคาเหล่านั้นนะครับหรือว่าจะใช้สิทธิ์บางส่วนแล้วก็ใช้เงินสดจ่าย เพิ่มไป นะในเงินที่ตรงเหลือตรงนี้เพื่อไม่ให้เงินเหลือ ใช้ให้หมด นะครับจากสามร้อยเนี่ยให้เหลือศูนย์เลย นะตรงนี้ทำได้ง่ายๆนะครับก็ไปใช้กัน ข้อที่หนึ่งครับ ไม่งั้นเนี่ยคุณจะโดนตัดสามร้อยตรงนี้ไปนะเสียดายแย่เลยนี่ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองครับใช้เงินค่าเดินทางไม่หมดครับมีเงินเหลือใน ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีของวันที่สามสิบเมษายนสองห้าหกแปด ก็จะตัดเงินที่เหลือออกไปหมดเลยเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของเงินตรงค่าเดินทางตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยนี่ก็คือต้องระวังอย่างยิ่งครับสำหรับเงินค่าเดินทาง เงินค่าเดินทางนี้จะทำการตัดครับใน ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีของสามสิบเมษายนจำนวนเงินก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบบาทหลายๆคนเนี่ยเหลือเงินตรงนี้เยอะกันมากนะครับในแต่ละเดือน รวมถึงในเดือนเมษาก็เชื่อเลยว่าต้องมีเยอะมากๆที่เหลือเงินตรงนี้ครับเพราะหลายๆคนเนี่ยไม่สะดวกที่จะเดินทางไปใช้เงินผมเข้าใจดีแต่ถ้าเกิดเมื่อคุณต้องใช้เดินทางครับต้องอย่าลืม นำสิทธิ์นี้ไปใช้ด้วยเพราะไม่งั้นเนี่ย จะมัวแต่จ่ายเงินสดอย่างเดียวก็เสียโอกาสนะครับเอาเงินสิทธิ์บัตรสวัสดิการไปใช้ เพื่อที่จะได้เงินเจ็ดร้อยห้าสิบตรงนี้ใช้ให้มันจากเจ็ดร้อยห้าสิบที่เข้าเนี่ยให้เหลือศูนย์ได้ยิ่งดีครับ นะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยใช้แล้วก็จะเหลือกันเยอะเพราะว่าไม่ค่อยเดินทางไปไหนผมเข้าใจ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องเดินทางก็อย่าลืมเอาไปใช้ด้วยตรงนี้ครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ในเวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีของสามสิบเมษายนครับจะทำการตัดเงินออกไปหมดเลยไม่ว่าคุณจะเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบเต็มยอดเลยก็ตัดเจ็ดร้อยห้าสิบเสียดายมากนะครับไม่ว่าคุณจะเหลือเจ็ดร้อยก็ตัดเจ็ดร้อย ห้าร้อยตัดห้าร้อย สองร้อยตัดสองร้อย หนึ่งร้อยตัดหนึ่งร้อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ ต้องระวังนะครับเงินค่าเดินทางจะโดนตัดเจ็ดร้อยห้าสิบคือสูงสุดนะเนี่ยถ้าไม่อยากโดนตัด ก็ไปใช้ให้หมดนะครับในส่วนของค่าเดินทางนี่ข้อที่สอง ข้อที่สามครับเป็นบัตรประชาชนเนี่ยหากว่าบัตรประชาชนคุณมีการหมดอายุครับหรือว่าหายเนี่ยคุณต้องไปทำบัตรประชาชนใหม่และก็ยืนยันตนใหม่ด้วยเพื่อกำหนดรหัสพินหกหลักใหม่นะครับเพื่อจะใช้เงินให้ทันตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่หลายๆคนนะครับมองข้ามไป แล้วก็ลืมไป เพราะว่าเมื่อบัตรประชาชนคุณหายนะครับหรือหมดอายุเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือบัตรประชาชนของคุณเนี่ยมีข้อมูลของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ แล้วเมื่อมันหายไปหรือหมดอายุไปเนี่ย ข้อมูลนี้นะครับก็จะหายไปด้วย แต่ไม่ต้องเป็นไรครับไม่ต้องห่วงก็คือเมื่อคุณมีบัตรประชาชนใหม่คุณสามารถนำข้อมูลบัตรสวัสดิการใส่เข้าไปในบัตรประชาชนใหม่ได้ โดยคุณไปตามที่ที่คุณไปยืนยันตนครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงไทยออมสินธกส ไปธนาคารเหล่านั้นครับแล้วก็ให้เขา ใส่นะครับ ยืนยันก็คือคุณบอกกับพนักงานเลยครับว่าไปยืนยันตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เขาก็จะ ขอข้อมูลต่างๆอะไรของคุณนะครับคุณก็ทำให้เรียบร้อยส่งอย่าลืมพกบัตรประชาชนไปด้วยนะครับ ก็ทำให้เรียบร้อย นะเมื่อทำเสร็จยืนยันตนเสร็จนะครับก็จะเป็นการยืนยันตนเรียบร้อยแล้วก็ ก็สามารถ ที่จะกลับมาใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในบัตรประชาชนรุ่นใหม่ได้ตามปกติครับ โอเค นี่ก็คือตรงนี้ นะ นี่ก็เราก็อย่าลืมครับจำรหัสพินหกหลักให้ได้ด้วยนะข้อสาม ข้อที่สี่ครับกดรหัสพินหกหลักไม่ถูกติดต่อกันสามครั้งการที่คุณกดรหัสพินหกหลักเนี่ย ผิด สามครั้ง สิ่งนี้คือคุณจะถูกระงับการใช้งานได้ ดังนั้นเนี่ยต้องเสียเวลาครับไปยืนยันตนใหม่เพื่อจะกำหนดรหัสพินหกหลักใหม่เพื่อที่จะได้ใช้เงินให้ทัน ดังนั้นหากคุณกดรหัสพินหกหลักไม่ถูกครับก็ต้องไปยืนยันตนใหม่เหมือนกับ ในกรณีที่ทำบัตรประชาชนหายหรือว่าหมดอายุนะ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ข้อนี้ก็สำคัญ รหัสพินหกหลักเนี่ยเป็นไปได้เนี่ยจำไว้ให้ดี อย่าตั้งอะไรที่มัน ยากจนคุณจำไม่ได้เอาอะไรที่มันคุณรู้คนเดียวครับเป็นสิ่งที่ตัวเลขที่คุณรู้คนเดียวไม่มีใครรู้ตัวเลขเหล่านี้ แล้วมันจำแบบซับซ้อนหน่อย จะได้เกิดการ ไม่มีโดนปลอมแปลงนะครับ แล้วก็คุณเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าตรงนี้จำไม่ได้กดผิดกันหลายครั้งก็แสดงว่าตัวคุณเองจำไม่ได้ดังนั้นรหัสพินต้องจำให้ได้นะครับโอเคไม่งั้นเนี่ยต้องเสียเวลายืนยันตนใหม่ นะเพราะแล้วถ้ายืนยันตนไม่ทันก็ทำให้สูญเสียการใช้เงินไม่ทันด้วยนี่ข้อที่สี่ ข้อที่ห้าครับไม่พกบัตรประชาชนไปติดตัวไปทำให้ใช้เงินไม่ได้ ส่งผลให้ใช้เงินไม่ทัน อันนี้เนี่ยเรื่องเล็กเลยบัตรประชาชนทุกอย่างคุณยืนยันตนอะไรเรียบร้อยหมดแล้วแต่ว่าเวลาจะไปใช้เงินดันลืมเอาบัตรประชาชนไป เพราะว่ามันต้องพกบัตรประชาชนติดตัวไปทุกครั้งครับที่คุณต้องการจะไปใช้ ตรงนี้นะเนี่ย ไม่พกบัตรประชาชนติดตัวไปทำให้ใช้เงินไม่ได้ส่งผลให้ใช้เงินไม่ทันอันนี้เกี่ยวด้วย ดังนั้นข้อที่ห้าสำคัญ ต้องคอยตรวจสอบครับเอาบัตรประชาชนติดตัวไปตลอดเวลานะ จะได้ไม่เกิดปัญหาตรงนี้ครับ นี่คือห้าข้อถ้าเกิดว่าคุณมีในห้าข้อตรงนี้ก็จะถูกยกเลิก เงินนะครับ ยกเลิกแบบเงินออกไปนะตัดเงินออกไป โดยเงินที่จะตัดครับก็สรุปให้อีกครั้งนะครับก็คือจะมีเงิน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินสามร้อยบาทเงินซื้อสินค้านะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีเงินเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทที่จะมีการตัด ตรงนี้เนี่ยคุณต้องหาโอกาสไปใช้ครับ แล้วก็อย่าไปผิดเงื่อนไขนะกฎ หรือว่าถ้าบัตรประชาชนหายอะไรสุดวิสัยเนี่ย ก็ต้องไปยืนตนใหม่ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ โอเค ในเรื่องเงินที่ตัดทั้งหมดครับก็จะรวมกันเป็นยอดสามร้อยบวกเจ็ดร้อยห้าสิบเท่ากับหนึ่งพันห้าสิบบาท ที่จะตัด นะโดยหนึ่งพันห้าสิบบาทตรงนี้ จะตัดออกไปหมดเลยถ้าเกิดว่าคุณเหลือยอดเท่าไหร่ก็ก็ตามนะจะตัดออกหมดเลย ถึงแม้เงินสามร้อยเนี่ยคุณจะเหลือสมมติเหลือร้อยนึงก็โดนตัดเหลือสิบบาทก็โดนตัดห้าบาทก็โดนตัดเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยอาจจะเหลือสามร้อยก็โดนตัดเหลือห้าร้อยก็โดนตัด สมมุติเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบเต็มเลยก็โดนตัดดังนั้นเนี่ยต้องระวังนะครับไปหาโอกาสใช้เงินเหล่านี้ก่อนที่จะถึงวันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยแปดหรือว่าสิ้นเดือน นะคุณยังทันที่จะ หาดูว่าจะไปใช้เงินกับตรงไหนนะครับในส่วนของค่าเดินทางต่างๆหรือเงินซื้อสินค้านะโอเค อันนี้ก็คือยอดที่จะตัดอย่างแน่นอนก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ก็คือข้อมูลที่มาฝากกันอย่างด่วนเลยณเวลานี้นะครับ โอเค ก็ อย่าพลาดครับที่จะโดน ตรงนี้โดนตัดเงินไปง่ายๆนะครับ เพราะว่าผมบอกหมดแล้วทำยังไงให้ไม่โดนตัดเงินนะครับ ก็ อย่าลืม สบายๆนะครับตรงนี้ รีบไปหาโอกาสใช้ก่อนที่แบบเวลาจะเหลือน้อย จะทำให้ใช้เงินไม่ทันได้ นะครับ โอเค ก็เป็นแบบนี้นั่นเองครับ สงสัยในส่วนไหนอยากให้เพิ่มเติมอะไรก็พิมพ์มาพูดคุยสอบถามกันได้นี่ก็คือข้อมูลที่มาฝากทุกท่านล่าสุดเลย แล้วก็อยากจะบอกกับทุกท่านนะครับว่าใน เดือน ก็คือพฤษภาเนี่ย ในเดือนพฤษภานะ จะ มีกลุ่มคนที่ได้เงินเยอะมากครับ หกพัน กว่าเลยนะจะเป็นตัวคุณหรือเปล่าสามารถดูได้หลังวิดีโอนี้ผมจะใส่รายละเอียดเอาไว้ให้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ